ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เพื่อช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปนี้เราก็อยู่ในเกม Magic Farm นะครับหาเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet มาใหม่นะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปละกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาดูนะว่าจะสามารถถอนได้จริงไหมเพราะเกมนี้ทุกคนเพิ่งเปิดตัวนะครับยังไม่มีการถอนนะสำหรับใครที่อยากลองเล่นลองดูเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปสำหรับใครที่ไม่แน่ใจนะว่าจะสามารถถอนได้จริงไหมรอติดตามนะครับเดี๋ยวผมจะทำการกดเข้าสู่ระบบกันก่อนนะครับกดคลิกเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับก็จะมีการล็อกอินอยู่2แบบนะครับ Facebook แล้วก็ Google นะครับเพื่อนๆเลือกได้เลยผมแนะนำนะครับถ้าเพื่อนๆจะล็อกอินนะให้เพื่อนๆล็อกอินเป็น Facebook ดีกว่านะครับเผื่อเพื่อนๆอาจจะเอาบัญชี Google ไปปั๊มนะทุกคนหรือเพิ่มอีกแอปในมือถือนะเผื่อใครที่จะเอาไปปั๊มแนะนำเป็น เอา Facebook เป็น ID หลักดีกว่านะทุกคนให้เพื่อนนะคะทำการกดคลิกเข้าสู่ระบบได้เลยเข้าสู่ระบบ Facebook นะของผมก็จะเข้าสู่ระบบ Facebook นะหลังจากที่เพื่อนๆกดคลิกเข้ามานะครับก็จะเจอหน้าตาแบบนี้โอ้โห เมนูน่าเล่นมากๆเลยทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับให้เพื่อนๆทำการกดคลิกตามเขาไปก่อนนะ กดคลิกเริ่มทำเงินนะครับกดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับกดตามเขาไปก่อนนะครับเรียนรู้ไปก่อนนะทุกคนเป็นผักกาดขาวนะครับกดคำสั่งซื้อนะครับกดคลิกนะครับกด เก็บโอ้โหเฮ้ยนี่เราได้รับนะครับสำหรับเลเวล1เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเราได้รับเงินอยู่ที่3บาทนะครับเข้าสู่ระบบการถอนนะครับทำการกดยืนยันนะครับมาลองดูนะว่าผักของเรานะทุกคนที่เราจะทำการเล่นตัวนี้มันจะคุ้มไหมกดคลิกครั้งเดียวเลยนะพวกนี้นะครับถ้าเราจะปลดล็อกนะทุกคนเดี๋ยวเราต้องทำไงอ่ะต้องดูวิดีโอเลยทุกคนต้องดูวิดีโอนะถึงจะสามารถปลดล็อกตัวนี้ได้ในส่วนของการปลดล็อกนะมาลองดูกันนะครับเราก็ทำการกดคลิกเก็บนะครับกดคลิกเก็บผลไม้ไปก่อนนะครับ นี่ปลูกมะเขือเทศไปก่อนเลยทุกคน ให้ครบสำหรับคำสั่งซื้อที่2กันนะ นี่กดเก็บกดเก็บไปเรื่อยๆเลยนะ โอเคนะครับตอนนี้เราก็เข้าสู่ คำสั่งที่2เราได้รับเพิ่มอยู่ที่4บาทแล้วทุกคนโอ้โหหาคะแนนง่ายมากๆเลยเดี๋ยวเขากดตามเขาไปก่อนนะ ผัก กระจัดกระจายทุกคนเดี๋ยวเราไม่เอาละกันทุกคนในแต่ละเมนูกันดีกว่านะครับที่เห็นชัดๆเลยนะทุกคนก็คือ 5,000 รางวัลนะทุกคนทำการกดคลิกสำหรับ 5,000 รางวัลเฮ้ยนี่ทุกคน รับทันที100 บาททำการกดคลิกตามเขาไปก่อนนะครับเราก็ได้รับเรียบร้อยในทุกคนจำนวน100 บาทนะครับตัวนี้เพื่อนๆต้องพิจารณาดูแล้วกันนะว่าเกมนี้นะทุกคนจะสามารถถอนได้จริงไหมนะทุกคนในส่วนของ 5,000 คะแนนตรงนี้ 5,000 บาทตัวนี้นะครับเพราะคะแนนที่เราได้รับทุกคนไม่รู้ว่าจะเข้าจริงไหมนะทุกคนอาจจะจ่ายเพื่อนๆหรือไม่จ่ายก็ได้นะมาดูเมนูต่อไปด้านล่างนะทุกคนก็จะเป็นฟาร์มนะครับนี่ฟาร์มนะครับเราก็รับเพิ่มอยู่ที่100 บาทแล้วนะทุกคนโอ้โหเฮ้ยรับง่ายมากๆเลยนะเล่นยังไม่ถึง10 นาทีทุกคน ทำภารกิจให้เสร็จคำสั่งซื้อก็จะได้รับเพิ่มอยู่ที่100 บาทอีกแล้วนะครับมาดูเมนูต่อไปนะครับเมนูผักนะครับตัวนี้นะครับเป็นเมนูภาษาไทยนะครับอ่านง่ายมากๆเลยทำการกดคลิกที่ผักนะครับก็จะเป็นรายชื่อในทุกคนของผักต่างๆที่เราต้องทำการเล่นนะทุกคนถึงระดับที่15ทุกคนถึงระดับที่15นะครับเดี๋ยวเราทำการปลูกไปก่อนนะในส่วนของผักกาดขาวนะครับด้านบนก็จะเป็นคำสั่งซื้อนะสำหรับใครที่เล่นไม่เป็นก็คือให้เรานะครับทำการปลูกผักนะครับ ตามคำสั่งของแต่ละเลเวลนะทุกคนถ้าเราเล่นครบนะครับเราก็จะได้รับเงินตามด้านขวามือสุดนะครับก็คือ5 บาทนั่นเองมาดูที่งานกันดีกว่านะครับงานก็จะเป็นทั่วไปเลยแหละนะทุกคนเป็นดูวิดีโอ สั่งซื้อสำเร็จเสร็จสมบูรณ์นะครับเริ่มรวบรวมนะครับเวลาออนไลน์ก็คือเล่นให้ครบ30 นาทีนะครับก็จะได้รับอยู่ที่ 2,400 คะแนนนะครับเวลาสะสมของการ รับจานนะครับก็จะมีเหมือนกันนะเดี๋ยวเรารับไปก่อนละกันนะทุกคน ปลูกเพิ่มปลูกเพิ่มทุกคนปลูกเพิ่มนะแล้วก็คำว่าเชิญชวนตรงนี้นะครับก็จะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับตัวนี้นะสำหรับใครที่อยากใส่รหัสของผมเพื่อนๆใส่ไปได้เลยนะทุกคน 71940273นะทุกคนหรือถ้าใครนะทุกคนไม่อยากเล่นนะทุกคนก็เล่นแบบฟรีก็ได้นะครับผู้เชิญของฉันนะทุกคนก็จะเป็นแบบนี้นะ โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับสำหรับการรับนะทุกคนในส่วนของผักกันดีกว่านะทุกคนในส่วนของผักนะอ่ะรับไปก่อนนะทุกคนรับไปก่อนได้เลย นี่เห็นไหมพวกนี้นะครับก็จะเป็นวัวหรือเปล่าที่จะมากินนม จะเป็นรับเงินเพิ่มไหมทุกคนจำนวน10 บาทเดี๋ยวเราไม่รับแล้วกันอ่ะเดี๋ยวเราปลูกเพิ่มทุกคนปลูกเพิ่มนะประมาณนี้ละกันลองไปเล่นดูได้นะถือว่าเล่นง่ายมากๆเลยทุกคนเล่นง่ายมากๆเลยนะเดี๋ยวเราจะทำการดูวิดีโอเพื่อจะปลูกแปลงผักของเราเพิ่มและกันทุกคนอ่ะกดยอมรับดูวิดีโอน่าจะใช้ระยะเวลาไม่นานหรอกนะครับในส่วนของการดูวิดีโอนะ ต้องมารอลุ้นอีกทีเกมนี้เพิ่งเปิดตัวมานะครับคนเล่นไม่เยอะนะแล้วก็รอลุ้นอีกด้วยนะว่าจะสามารถถอนได้จริงไหมในส่วนของเกมหาเงินเข้า True Money Wallet มาใหม่เกมฟาร์มนั่นเองนะครับ น่าจะดูสัก30 วินั่นแหละนะทุกคนทั่วไปเลยแหละ โอ้โหใช้ระยะเวลานานมากพอสมควรอ่ะกดคลิกกาออกนะครับเราก็จะรับเพิ่มจำนวน 1,200 คะแนนแบบนี้อ่ะทำการกดรับนะครับ นี่ปลดล็อกเรียบร้อยแล้วทุกคนเราก็สามารถปลูกผัก เพิ่มได้แล้วนะ กดรับกดรับกดรับไปก่อนนะจะเต็มไหมสำหรับเลเวล3อ่ะกดปลูกไปได้เลยปลูกง่ายมากๆเลยนะ รับเรียบร้อยนะครับก็อยู่ที่เลเวล3นะทุกคนเลเวล3นะได้รับเพิ่มอีก5คะแนนแล้วโอ้โหเฮ้ยเล่นง่ายว่ะทุกคนเล่นง่ายนะตอนนี้นะครับสำหรับใครที่อยากรู้นะทุกคนว่าการถอน15 14 15 คะแนนแบบนี้ทำการกดคลิกที่ถอนนะครับการถอนนะครับ14 บาทเท่ากับ 0.14 บาทนั่นเองนะทุกคนในส่วนของการถอนเข้า True Money Wallet เดี๋ยวเราทำการกดคลิกถอนดีกว่าก็ถอนขั้นต่ำอยู่ที่10 บาทนะฮะถอนขั้นต่ำอยู่ที่10 บาทเข้า True Money Wallet นะครับในส่วนของการปลูกผักนะประมาณนี้ละกันรอไปเล่นดูได้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปก็จะประมาณนี้ละกันนะครับในส่วนของการหาคะแนนนะครับก็จะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับในตัวที่1แล้วก็ตัวที่2ก็จะเป็นเล่นทำภารกิจตามแบบที่เราได้วางไว้ในทุกคนแบบนี้เลยนะครับเราก็สะสมปลูกผักไปเรื่อยๆนะครับทำฟาร์มนะก็จะประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตลองดูละกันนะว่าผมจะได้คะแนนเท่าไหร่ในเลเวลถัดๆไปนะตัวนี้ผมก็ไม่เชิญเพื่อนอะไรนะผมจะเล่นแบบสายฟรีมารอลุ้นกันว่าผมจะใช้ระยะเวลานานไหมในการหาผลผลิตในเกมนี้นะโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะหรือคลิปนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับเดี๋ยวรับกันก่อนนะทุกคนนี่รับไปแล้วอีก100 บาทนะครับสะสมไปเรื่อยๆเลย